เดี๋ยววันนี้จะพาไปคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ประดับด้วยต้นกระบองเพชรแคคตัสย่านบางแสน ด้วยความที่จะเข้าใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วทางร้านเขาก็ประดับตกแต่งร้านในธีมคริสต์มาสเขาก็จับต้นกระบองเพชรมาแต่งองค์ทรงเครื่องแปลงร่าง ใส่หมวกบ้างอะไรบ้างน่ารักสุดๆอ๋อลืมบอกไปร้านนี้ชื่อร้านว่า Chapter Koff นะคะ อยู่ริมถนนข้าวหลามเลย คือร้านเนี้ยเขาก็มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้เราเลือกเยอะมาก แถมแต่ละอย่างก็น่ากินทั้งนั้นเลยอะอันนี้จะเป็นเมนู Chapter on the Beach นะคะ สีสันก็คือน่ารักมาก อย่างเมนูนี้ชื่อว่าข้าวหลาม แต่เป็นกาแฟนะ อันนี้จะเป็นอะโฟกาโตที่ไอศครีมก็จะเป็นข้าวหลามแล้วข้างล่างก็เป็นข้าวหลามด้วย เครื่องดื่มดูเลิศไม่พอขนมก็ว้าวไม่แพ้กันทุกคน ครัวซองคาเฟ่ร้านนี้มีหมด แล้วที่ว้าวที่สุดคือเขาจะมีเค้กที่ทำเป็นรูปต้นกระบองเพชรและคือเหมือนมาก ตอนแรกก็แอบเกือบไม่กล้ากินนะ เพราะว่ากลัวกินไปแล้วหนามทิ่มปากล้อเล่นไม่มีหนามด้านบนเป็นครีมค่ะ ด้านในก็จะเป็นเค้กรสต่างๆ มีให้เลือกหลายรสเลย เนื้อเค้กก็คือหอมนุ่มมาก แล้วในแต่ละเทศกาลนะคะ เขาจะทำเค้กมาในตามธีมของเทศกาลนั้นๆ อย่างช่วงนี้ก็จะเป็น Christmas Eve ก็จะมีทั้งต้นคริสต์มาสซานตาคลอสแล้วก็ snowman แย่ซานตาโดนผ่าซะแล้ว อย่างอันนี้ก็จะเป็นเค้กป๊อปน่ารักมากเลย นอกจากจะมีของอร่อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีชุดให้แต่งตัวด้วยนะแต่แบงก์ก็แต่งเป็นซานต้าซะเลย ส่วนอันนี้จะเป็นโซนด้านหลังของร้าน ใครที่ชอบลงคอนเทนต์ลงสตอรี่ โซนนี้ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วทุกคนมีเพื่อนแบบนี้ไหมถ่ายให้เป็นร้อยลงรูปเดียว ก็แท็กมาดูได้เลย แล้วใครที่ชอบต้นกระบองเพชรมากๆอ่ะร้านเนี้ยห้ามพลาดพิกัดร้านอยู่ริมถนนข้าวหลามเลยปั๊มบางจากมานิดนึง ฝั่งขาไปมอเตอร์เวย์ ใครสายคาเฟ่ save ร้านนี้ไว้ กดแชร์ให้เพื่อนแล้วตามไปได้เลย